อิซัคมีลุ้นประเดิมสนามลิเวอร์พูล vs เบิร์นลีย์คาราเกอร์ไม่มั่นใจความฟิต สวัสดีครับแฟนๆ หงส์แดงทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต รายการที่จะพาคุณไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลแบบสดใหม่และเข้มข้นที่สุด วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอยมานาน อเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงทีมชาติสวีเดน ค่าตัวสถิติของสโมสร และสถิติสูงสุดในพรีเมียร์ลีกที่ 125 ล้านปอนด์ คำถามคือ เขาจะได้ลงสนามนัดแรกในเกมสุดสัปดาห์นี้ ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์หรือไม่ เจมี่ คาราเกอร์ และแกรี่ เนวิลต่างมีมุมมองที่แตกต่างกัน และเราจะมาวิเคราะห์กันแบบละเอียด พร้อมทั้งพูดถึงความคาดหวังของแฟนบอลทั่วโลก ที่จับตาดูดาวยิงคนนี้ หลังจากดีลที่ยาวนานและซับซ้อนที่สุดในรอบหลายปี ในที่สุดลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาจากนิวคาสเซิลได้สำเร็จ ด้วยค่าตัวมหาศาล 125 ล้านปอนด์หรือราว 5,800 ล้านบาท นับเป็นสถิติใหม่ของสโมสรและของพรีเมียร์ลีก ทันทีที่ข่าวการย้ายทีมประกาศอย่างเป็นทางการ ความตื่นเต้นของแฟนๆ ก็พุ่งทะยานขึ้นสูงสุด เพราะหลายคนมองว่าอิซัคจะเข้ามาเป็นตัวจบสกอร์ในแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการมานาน หลังจากยุคของซาดิโอ มาเน่และโรแบร์โต ฟีมิโนที่ต่างแยกย้ายไปหาความท้าทายใหม่ อย่างไรก็ตาม การที่เขาจะได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนเบิร์นลีย์วันอาทิตย์นี้ กลายเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ ล่าสุด เจมี่ คาราเกอร์ ตำนานกองหลังลิเวอร์พูล ได้แสดงความเห็นในรายการ Stick to Football ร่วมกับแกรี่ เนวิล โดยคาราเกอร์มองว่าเร็วเกินไปที่จะส่งอิซัคเป็นตัวจริง เพราะเจ้าตัวพลาดการซ้อมปรีซีซั่นส่วนใหญ่กับนิวคาสเซิลหลังจากมีปัญหาเรื่องสัญญาและยื่นเรื่องขอย้ายทีม แม้ว่าเขาจะเพิ่งได้ลงเล่นให้ทีมชาติสวีเดน 18 นาที ในนัดอุ่นเครื่องล่าสุดกับโคโซโว แต่คาราเกอร์เชื่อว่าระดับความฟิตของเขายังไม่เต็มร้อยสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้องใช้ความเข้มข้นสูงมาก คาราเกอร์กล่าวอย่างมั่นใจว่า ไม่ครับ เขาจะไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอน เขาลงเล่นให้สวีเดนแค่ 20 นาทีเอง ซึ่งยังไม่เพียงพอสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก ด้านแกรี่ เนวิลกลับมีความเห็นต่าง โดยมองว่าอิซัคซ้อมกับลิเวอร์พูลมาแล้ว 2 สัปดาห์ และมีสิทธิ์ถูกใช้งานในเกมนี้ แม้จะไม่เต็มเกมก็ตาม ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่ากระแสคาดการณ์เรื่องการลงสนามของอิซัคยังคงมีความไม่แน่นอนสูงมาก สำหรับรายละเอียดการซ้อมและสถานการณ์ล่าสุด อิซัคเพิ่งซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center Kirkby โดยมีนักเตะอย่างโจโกเมส เจเรมี่ ฟริมปอง และเฟเดริโก เคียซาเข้าร่วมด้วย ภาพที่หลุดออกมาทำให้แฟนบอลตื่นเต้นไม่น้อย เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาสวมชุดหงส์แดงเต็มตัวทว่าจากแหล่งข่าวภายในสโมสรยังยืนยันว่าอิซัคยังอยู่ในโปรแกรมฟื้นฟูความฟิต และยังไม่พร้อมเล่น 90 นาทีเต็ม ก่อนหน้านี้หลังจากเซ็นสัญญาเสร็จสิ้น เขาถูกเรียกตัวกลับไปเล่นให้ทีมชาติสวีเดนทันทีทำให้ช่วงเวลาที่ได้ซ้อมกับลิเวอร์พูลมีค่อนข้างจำกัด อิซักเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรว่า ใช่ครับ แน่นอนครับ ผมอยากให้เกมกับเบิร์นลีย์เป็นนัดแรกของผมกับลิเวอร์พูลแต่มันต้องขึ้นอยู่กับการประเมินของทีมแพทย์ และสตาฟโค้ชเพราะผมมีช่วงซัมเมอร์ที่ค่อนข้างหนัก และไม่ได้ซ้อมเต็มที่มาสักพัก แต่ผมพร้อมที่จะลงเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หากมองย้อนกลับไปในอดีตลิเวอร์พูลเคยมีสถานการณ์คล้ายกันมาแล้ว เช่น หลุยส์ ซัวเรส ในปี 2011 หรือเฟอร์นันโด ตอเรส ในปี 2007 ที่ถูกซื้อตัวเข้ามาด้วยความคาดหวังสูง และมีความกังวลเรื่องความฟิตก่อนลงสนามนัดแรกเช่นกัน กรณีของตอเรสนั้น เขาได้ลงสนามทันที และสร้าง Impact อย่างมหาศาลตั้งแต่นัดแรก ส่วนซัวเรสถูกเก็บเป็นตัวสำรองก่อนค่อยๆ สอดแทรกขึ้นมา และก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวเช่นกัน ดังนั้นการตัดสินใจของอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ จะเป็นปัจจัยสำคัญว่าเขาจะเลือกแบบไหน เสี่ยงใช้อิซักทันที เพื่อสร้างความมั่นใจและเรียกโมเมนตัมให้ทีม หรือให้เวลาปรับตัวเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและลดแรงกดดัน หากสุดสัปดาห์นี้อิซักไม่ได้ลงสนาม เกมต่อไปที่จะเป็นโอกาสสำคัญ คือลิเวอร์พูลพบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธหน้าที่แอนฟิลด์หรือเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในเกมที่จะพบกับเอเวอร์ตันวันที่ 20 กันยายนนี้ 2 เกมนี้ถือเป็นเวทีใหญ่ที่เหมาะกับการเปิดตัวซูเปอร์สตาร์ใหม่ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเกมดาร์บี้แมตช์ที่มีความหมายมากกับแฟนบอล แฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดว่าอาร์เน่ สล็อตควรทำยังไงดี ส่งอิซักลงเล่นทันที เพื่อสร้างความตื่นเต้น หรือรอให้เขาฟิตเต็มร้อยก่อนค่อยปล่อยลงสนาม คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณกันได้เลยครับ เพราะนี่อาจจะกำหนดอนาคตของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ คาราเกอร์เตือนลิเวอร์พูลเสี่ยงซีซั่นพังหากไม่รีบเซ็น Marc Guehi เรามีอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังร้อนแรงจากปากของตำนานกองหลังลิเวอร์พูลเช่นเคย อย่างเจมี่คาราเกอร์ ที่ออกมาเตือนแบบตรงไปตรงมาว่า หากลิเวอร์พูลไม่เสริมกองหลังเพิ่ม โดยเฉพาะ Marc Guehi อาจเสี่ยงให้ฤดูกาลนี้พังทลาย แม้ว่าลิเวอร์พูลจะออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างสวยหรู เก็บ 9 คะแนนเต็มจาก 3 นัดแรก แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นยังมีปัญหาซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องความลึกของขุมกำลังในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่าทำไมคาราเกอร์ถึงกังวลใจขนาดนี้ และความเสี่ยงที่หงส์แดงต้องเผชิญมีอะไรบ้าง ในการสัมภาษณ์กับรายการ The Overlap คาราเกอร์ได้พูดถึงความกังวลที่ซ่อนอยู่ในทีม แม้ผลงานของลิเวอร์พูลจะมีผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาลก็ตาม โดยเฉพาะการที่สโมสร พลาดเซ็นสัญญา Marc Guehi กองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลซในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ คาราเกอร์กล่าวว่า 3 เกมแรกลิเวอร์พูลเก็บได้ 9 แต้มเต็ม พวกเขาอาจไม่ได้เล่นดีที่สุด แต่เราทุกคนคงพูดตรงกันว่า พวกเขาคือหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ แต่ตำแหน่งเดียวที่ผมมองว่าเป็นจุดเสี่ยง และอาจระเบิดขึ้นมาได้ คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เพราะลิเวอร์พูลไม่มีการแข่งขันภายในทีมมากพอในจุดนี้ คาราเกอร์ยังเสริมว่า ตอนนี้ทีมมีตัวเลือกกองหลังตัวกลางหลักแค่ 2 ตัวจริง และ 2 ตัวสำรอง โจโกเมส ที่มักเจ็บง่าย และ Giovanni Leoni ดาวรุ่งวัย 18 ปีที่เพิ่งย้ายมาจากปาม่าด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์ ซึ่งแม้จะถูกมองว่าเป็น Virgil van Dijk คนต่อไป แต่ก็ยังไม่พร้อมรับมือพรีเมียร์ลีกทันที นี่ทำให้ลิเวอร์พูลมีความเสี่ยงสูง หากตัวจริงอย่าง Virgil van Dijk หรืออิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับบาดเจ็บระยะยาว ซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นคงของทีมทั้งซีซั่น คาราเกอร์เตือนอย่างชัดเจนว่าถ้าหนึ่งในสองตัวจริงต้องพักยาวสัก 2-3 เดือน ผลกระทบจะมหาศาลต่อทีมแน่นอน Marc Guehi ไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา แต่เป็นถึงกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและกำลังเป็นกำลังหลักของทีมชาติอังกฤษด้วย เมื่อเทียบกับกองหลังสำรองของลิเวอร์พูลตอนนี้ เกฮีสามารถเข้ามาเป็นตัวจริงได้ทันที และสร้างการแข่งขันในทีมให้สูงขึ้น ซึ่งคาราเกอร์มองว่าการแข่งขันภายในคือหัวใจสำคัญของทีมที่จะลุ้นแชมป์ อย่างที่เรารู้กันแล้วว่า ปัญหาคือการย้ายทีมของเกฮีล้มเหลวในวัน deadline เพราะทั้งสองสโมสรไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ทันเวลา และนั่นอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของซีซั่นนี้ สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อเรอัลมาดริดกำลังจับตาดูเกฮีอย่างใกล้ชิด รายงานจากสเปนระบุว่า ทีมราชันชุดขาวกำลังวางแผน ดึงเกฮีแบบฟรีค่าตัว หลังหมดสัญญากับพาเลซคล้ายกับที่พวกเขากำลังทำกับอิบราฮิมาโกนาเต้ของลิเวอร์พูล หากลิเวอร์พูลรอจนถึงซัมเมอร์หน้าเพื่อเซ็นเกฮี พวกเขาอาจต้องแข่งขันกับมาดริด ซึ่งอาจทำให้ดีลนี้หลุดมือไปอีกครั้ง และนั่นจะทำให้สถานการณ์ในแนวรับยิ่งวิกฤตหนักขึ้น ความกังวลของคาราเกอร์ไม่ใช่ไร้เหตุผล เพราะแฟนลิเวอร์พูลคงจำได้ดีในฤดูกาล 2020-21 ที่ทีมประสบปัญหากองหลังบาดเจ็บพร้อมกัน ฟานไดค์โกนาเต้ และโจโกเมส เจ็บยาว ลิเวอร์พูลต้องดันนักเตะอย่างฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มายืนเซนเตอร์แบ็กจำเป็น ผลลัพธ์คือฟอร์มตกหวบ และทีมต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อจบฤดูกาลในท็อป 4 คาราเกอร์มองว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอย หากสโมสรไม่เร่งเสริมแนวรับให้แข็งแกร่งพอสำหรับฤดูกาลที่ต้องแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แฟนบอลหลายคนเข้าใจว่าลิเวอร์พูลลงทุนหนักไปแล้วในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะการดึง 2 สตาร์ใหญ่คืออเล็กซานเดอร์ อิซัค 125 ล้านปอนด์ ฟลอเรียนเวียส 90 ล้านปอนด์ แต่นั่นทำให้มีข้อจำกัดด้านงบประมาณในการเสริมกองหลัง คำถามที่ตามมาคือ บอร์ดลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ ที่ไม่ทุ่มซื้อ Marc Guehi ในซัมเมอร์นี้ และพวกเขาจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ทันเวลาก่อนตลาดหน้าหนาวหรือไม่ แล้วแฟนหงส์แดงคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ครับลิเวอร์พูลควรทุ่มเงินซื้อเกฮีทันทีในเดือนมกราคม หรือรอจนถึงซัมเมอร์หน้าเพื่อเซ็นฟรี แต่เสี่ยงให้เรอัลมาดริดตัดหน้าไป คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ เพราะนี่คือการตัดสินใจที่อาจกำหนดชะตาของฤดูกาลนี้ ปีโลการันตี เลโอนี่ว่าที่ฟานไดค์คนต่อไปของลิเวอร์พูล เรามีข่าวดีที่สร้างความตื่นเต้นให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก เพราะไม่ใช่แค่แฟนบอลหรือสื่ออังกฤษเท่านั้น ที่จับตามองเหล่านักเตะใหม่ของลิเวอร์พูล แต่ถึงขั้นตำนานลูกหนังอย่าง Andrea Pirlo ก็ยังออกมาชื่นชมการเสริมทัพของสโมสรในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะดีลของดาวรุ่งอนาคตไกล Giovanni Leoni นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เพียงแค่สร้างทีมเพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้น แต่ยังวางรากฐานสำหรับความสำเร็จระยะยาวด้วย เราจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ว่าทำไมปีโลถึงเชื่อมั่นในตัวเลโอนี่ และเขาจะมีบทบาทสำคัญแค่ไหนในอนาคตของลิเวอร์พูล ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสริมทัพอย่างดุดัน โดยคว้าผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาเสริมทีมถึง 3 ราย ที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงทันที ฟลอเรียน เวียตซ์ เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งจากเลเวอร์คูเซน เจเรมี่ ฟริมปอง แบ็คขวาจอมบุก อเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าทีมชาติสวีเดน ค่าตัวสถิติพรีเมียร์ลีก 125 ล้านปอนด์ และยังมีการเซ็นสัญญาแบบเงียบๆ แต่สำคัญมาก นั่นคือ Giovanni Leoni กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีจากปาม่า ด้วยค่าตัวราว 26 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตโดยแท้จริง Andrea Pirlo ตำนานทีมชาติอิตาลีและยูเวนตุส กล่าวถึงดีลนี้ว่าลิเวอร์พูลได้ตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพจริงๆ เลโอนี่มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุโรปได้ในอนาคต หากเขาได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้อง คำชื่นชมจากปีโลไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องการอ่านเกม และความเข้าใจฟุตบอลเชิงลึก การที่เขามองว่าเลโอนี่มีคุณภาพระดับนี้ทำให้แฟนๆ หงส์แดงยิ่งตั้งตารอดูการประเดิมสนามของเจ้าหนูวัย 18 ปีรายนี้มากขึ้นไปอีก ดีลของเลโอนี่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ลิเวอร์พูลต้องแข่งขันกับหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป โดยเฉพาะอินเตอร์มิลานที่ต้องการตัวเขาเช่นกัน แต่สุดท้ายเลโอนี่เลือกย้ายมาที่แอนฟิลด์เพราะเชื่อมั่นในแผนการสร้างทีมของอาร์เน่ สล็อตและความเชื่อมั่นที่สโมสรมีให้กับนักเตะดาวรุ่ง นี่สะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มองเพียงแค่การเสริมทีมเพื่อผลลัพธ์ทันที แต่ยังคิดถึงอนาคตระยะยาว ในการสร้างทีมเช่นเดียวกับที่เคยทำสำเร็จกับนักเตะอย่าง Virgil van Dijk และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เลโอนี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในอิตาลี และถูกสื่อบางแห่งขนานนามว่าฟานไดค์คนต่อไป ด้วยคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกัน จุดเด่นของเลโอนี่ ความสูงและร่างกายแข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี การอ่านเกมและตัดสินใจที่เกินวัย 18 ปี เล่นบอลกับเท้าได้ดี สามารถเริ่มเกมรุกจากแนวหลัง ความนิ่งและมั่นใจภายใต้ความกดดัน แม้ว่าเขายังไม่ได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก แต่แฟนๆ หลายคนเชื่อว่าไม่นานเกินรอ เราจะได้เห็นเขาประเดิมสนาม โดยเฉพาะในเกมบอลถ้วย หรือช่วงที่ทีมต้องหมุนเวียนนักเตะ ลิเวอร์พูลเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกได้อย่างสมบูรณ์แบบ เก็บชัยชนะ 3 นัดรวด และคว้า 9 คะแนนเต็ม แม้ผู้เล่นใหม่บางรายจะยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แต่อาร์เน่ สล็อตได้วางแผนหมุนเวียนนักเตะเพื่อให้ทีมมีความสด และพร้อมสำหรับทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับเลโอนี่เขายังอยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับความเข้มข้นของฟุตบอลอังกฤษ รวมถึงเรียนรู้ระบบการเล่นของสล็อต แต่จากรายงานในแคมป์ซ้อม ระบุว่าเขาแสดงให้เห็นถึงทัศนคติและศักยภาพที่ยอดเยี่ยม จนทีมสตาฟมั่นใจว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในอนาคตได้แน่นอน การมาของเลโอนี่ถือเป็นการลงทุนระยะยาว แต่ก็มีโอกาสที่เขาจะได้มีบทบาทในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะหากเกิดเหตุการณ์กองหลังตัวหลักบาดเจ็บ เช่นเดียวกับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ลิเวอร์พูลเคยเจอวิกฤตแนวรับอย่างหนัก ระยะสั้น เลโอนี่อาจเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองในเกมบอลถ้วย เช่น คาราบาวคัพ หรือ FA คัพ ได้รับโอกาสลงสนามในเกมที่ไม่กดดันมากเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ระยะยาว พัฒนาเป็นตัวแทนของ Virgil van Dijk เมื่อถึงเวลาที่กัปตันทีมต้องลดบทบาท กลายเป็นแกนหลักในแนวรับคู่กับกองหลังอย่างโกนาเต้ นี่คือสัญญาณว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนอนาคตอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลรอคอยมานาน หากย้อนมองประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลกำลังเดินตามแนวทางเดียวกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในยุคทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เน้นการผสมผสานนักเตะระดับโลกกับดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างลงตัว เช่นเดียวกับที่เฟอร์กี้ดันดาวรุ่งอย่างไรอันกิกส์ พอลสโคลส์ เดวิดเบคแฮมขึ้นมาเป็นกำลังหลัก ขณะเดียวกันก็เสริมผู้เล่นประสบการณ์สูงเข้ามาสร้างสมดุลสำหรับลิเวอร์พูล การดึงผู้เล่นระดับโลกอย่างอิซัคและเวียชมาผสมผสานกับดาวรุ่งอย่างเลโอนี่ คือสูตรสำเร็จที่อาจพาทีมสู่ยุคแห่งความสำเร็จอีกครั้ง แล้วแฟนๆ หงส์แดงคิดเห็นอย่างไรกับดีลของ Giovanni Leoni ครับ เขาจะเป็นฟานไดค์คนต่อไปได้จริงหรือไม่ และคุณคิดว่าเขาควรได้รับโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้เลย หรือรอให้พัฒนาอีกสักปี คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ เพราะนี่อาจเป็นอีกหนึ่งในดีลที่กำหนดอนาคตของลิเวอร์พูลในอีกหลายปีข้างหน้า อิซัคเหนือกว่าฮาลันตรงไหน ฮัสเซลเบงวิเคราะห์กองหน้าลิเวอร์พูลคนใหม่ แล้วเรามีประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วโลกกำลังพูดถึง หลังจากลิเวอร์พูลทำการทบสถิติค่าตัวสูงสุดของอังกฤษ เพื่อดึงตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาร่วมทีมด้วย ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 125 ล้านปอนด์คำถามที่แฟนๆ ทุกคนสงสัยก็คือ อิซัคจะเป็นกองหน้าที่พาลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้จริงหรือ และล่าสุด จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบงอดีตกองหน้าดาวยิงพรีเมียร์ลีก ก็ได้ออกมาให้ความเห็นเปรียบเทียบระหว่างอิซัคกับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าสุดโหดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่า ใครคือเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษที่มีความเฉียบคมกว่ากัน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันครับว่าจุดแข็งของอิซัคคืออะไร และเขาจะสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างไร หลังจากที่ลิเวอร์พูลพยายามล่าลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์ อิซัคตลอดช่วงซัมเมอร์ สุดท้ายดีลนี้ก็เกิดขึ้นจริง และทำให้เขากลายเป็นนักเตะค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร รวมถึงพรีเมียร์ลีกทันที ด้วยตัวเลข 125 ล้านปอนด์ สาเหตุที่ดีลนี้เกิดความคาดหวังสูงมาก ก็เพราะลิเวอร์พูลต้องการกองหน้าที่สามารถจบสกอร์ได้สม่ำเสมอมานานแล้ว ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา การเป็นหัวหอกหมายเลข 9 ของทีมใหญ่ที่ต้องการลุ้นแชมป์ในทุกถ้วย และเมื่อพิจารณาจากสถิติของอิซัคในฤดูกาลที่ผ่านมา เขายิงไป 23 ประตูจาก 34 นัด ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและยังมี 6 แอสซิสต์อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น อิซัคยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้มากถึง 41 ครั้ง ซึ่งเป็นตัวเลขสูงที่สุดในบรรดากองหน้าพรีเมียร์ลีกทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่กองหน้าที่ทำประตูได้ แต่ยังเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุกได้ยอดเยี่ยม จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบงได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ The Obi-Wan Podcast โดยเปรียบเทียบระหว่างอิซัคกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ถือเป็นกองหน้าสุดโหดของยุคนี้ เขากล่าวว่า ฮาลันด์เป็นกองหน้าที่จบสกอร์ด้วยจังหวะเดียวได้อย่างน่าทึ่ง เขาเคลื่อนที่ได้ยอดเยี่ยม และมีสัญชาตญาณในการอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าพูดถึงการดวลตัวต่อตัว อิซัคมีความเนียนและเป็นธรรมชาติมากกว่า ฮัสเซลเบงอธิบายต่อว่า หากเป็นจังหวะที่กองหน้าต้องเลี้ยงบอลเข้าไปยิง อิซัคมีความสามารถในการแตะบอลหลายจังหวะ เพื่อหามุมยิงได้อย่างลื่นไหล ในขณะที่ฮาลันด์ถ้าไม่ได้ยิงแบบวันทัชความเนียนนั้นอาจไม่เท่ากับอิซัค พูดง่ายๆ คือฮาลันด์เก่งในจังหวะสุดท้ายแบบปิดบัญชี ส่วนอิซัคเก่งทั้งการสร้างโอกาสและจบสกอร์ด้วยตัวเอง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปนาน เพราะภายใต้ระบบของอาร์เน่ สล็อตที่ต้องการให้กองหน้าเชื่อมเกมรุกได้ อิซัคจึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าหากเราย้อนกลับไปดูยุคทองของลิเวอร์พูล เราจะเห็นว่ากองหน้าหมายเลข 9 ของทีมหงส์แดง ไม่ใช่แค่คนที่ยิงประตูได้ แต่ต้องเป็นศูนย์กลางในการสร้างสรรค์เกมด้วย หลุยส์ ซัวเรส ยิงได้ ถอยลงมาสร้างสรรค์เกมก็ได้ โรเบโต ฟิร์มิโนไม่ใช่กองหน้าที่เน้นยิง แต่เชื่อมเกมจนซาลาและมาเน่ได้ประโยชน์มหาศาล อิซักถือเป็นการผสมประสานทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน เขาจบสกอร์เฉียบคมแบบซัวเรส และยังมีมิติการเล่นเชื่อมเกมแบบฟิร์มิโนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หายากมากในโลกฟุตบอลยุคนี้ ในฤดูกาลนี้ อาร์เน่ สล็อตได้ทำการปรับทีมครั้งใหญ่ ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ทีมที่มีตัวจริง 11 คนที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีขุมกำลังสำรองที่สามารถหมุนเวียนได้ โดยไม่ทำให้คุณภาพตกลงมากนัก การมาของฮูโก เอกิติเก้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้นกว่าเดิม การมีอิซักเป็นกองหน้าตัวหลัก จึงไม่เพียงเพิ่มความอันตรายในการจบสกอร์ แต่ยังทำให้แผนการเล่นของสล็อตมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิม แล้วแฟนๆลิเวอร์พูลล่ะครับ คิดยังไงกับดีลนี้ คุณคิดว่าอิซักจะสามารถยิงประตูได้มากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้หรือไม่ และเขาจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.